สวัสดีค่ะ วันนี้น้องม่อนแจ่มแล้วก็แม่ปีใหม่นะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่ๆคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการกู้นม ปั๊มนมไม่ทัน เป็นปัญหาหนักอกหนักใจนะคะวันนี้ค่ะ
มันมันอารมณ์
แม่มีตัวช่วยนะคะนี่เลย
มันอารมณ์ตรงนี้
นั่นก็คือนะคะเจสซี่มัมนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะเห็นไหมคะ น้องชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ นอกจากที่จะบำรุงนมแล้วนะคะ ยังสามารถทำสต็อกให้เยอะมากๆด้วย ปกติแค่วันละ สองสาม ออนค่ะ น้องกินไม่อิ่มนะคะ นี่ค่ะเออพอทานเข้าไปนะคะ เป็นแคปซูลแบบนี้ในแคปซูลค่ะ ก็จะมีนะคะทั้งหมด ห้า แคปซูลนะคะ <laughs> นะคะ ก็สามารถค่ะ ทานได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังบำรุงน้ำนมกู้น้ำนมนะคะ กลับมาให้ทานในวัยทำงานด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะหาซื้อได้นะคะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็หาซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถค่ะ มาสอบถามกันได้นะคะ เฮ้ย